รู้เท่าทันใจที่มันส่งออกไป นี่แหละ ถูกทางในมรรคผลแล้วเพราะ รู้เรื่องอื่น รู้เรื่องชาวบ้านก็ยังเป็นความหลงแต่รู้เท่าทันใจตนที่ปรุงแต่งอยู่กุศลบ้างอกุศลบ้างมีปัญญาญาณแล้วมันจะอ่านจิตออกว่าตอนนี้จิตเราเนี่ยกำลังปรุงแต่งในทางกุศลหรืออกุศล นี่แสดงว่าท่านอยู่ในขั้นผู้รู้ตื่น ส่วนเบิกบานนั้นต้องอาศัยกำลังในการที่เข้าไปถอดถอน อาสวะกิเลสที่นอนเนื่องที่เรารู้ว่าเรายังหลงอยู่ละไม่ได้ แต่สิ่งที่เราหลงถ้ามันไม่ได้ทำให้ผิดศีลห้าข้อและไม่ได้ทำให้คนอื่นเดือดร้อน ก็โอเคมันเป็นสิทธิ์ของเราเพราะโสดาบันท่านก็ยังมีความหลงเพียงแต่พระโสดาบันก็จะหลงยึดมั่น สิ่งที่ดี แต่มันถึงจุดหนึ่งเนี่ย เดี๋ยวจะเห็นทุกข์เองก็จะรู้จัก คลาย รู้จักปล่อยแต่ไม่ใช่ทิ้งกว้างนะ วางบางอย่างแล้วก็จับบางอย่างฉันใด ตราบในที่เรายังมีกายมนุษย์อยู่เราก็ยังต้องเจอผัสสะ ที่มันกระทบ ตาไม่บอดก็ต้องเห็นรูปหูไม่หนวกก็ต้องได้ยินเสียงจมูกดีก็ต้องได้กลิ่น